สวัสดีค่ะแป้งนี่น้องสองคนที่เพิ่งมาใหม่คนนี้ชื่อทะเลส่วนคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้แต่อยู่ในร่างคนชื่อทันยินดีที่ได้รู้จักนะคะทั้งสองคนเลยแป้งเขาเป็นครูสอนโยคะแต่ที่โลกนู้นน่ะเขาเป็นนักแสดงเหมือนกันกับทันเลยไม่รู้เคยเจอกันปะ จะบอกนะว่าพี่คือพี่แป้งปิยดาใช่เราเคยร่วมงานกันมาก่อนเหรอกอ็ซีรีส์แล้วไงพี่ ที่พี่เอยมันพูดจัดอะเรารวมเสียงนกันตั้งเยอะเดี๋ยวนะค,นคนะุ้นๆแล้วหรือว่าจริงๆแล้วน้องคือเอะีิเราไปคุยอย่างตรงนั้นดีกว่าจำแกได้อะแปลกดีนะไอ้ทันไม่อยากให้ผมรู้ชื่อมันอะ ไม่ใช่แปลกที่ทันมันยิ้มได้เนี่ยปกตินะมันทำแต่หน้านิ่งๆดูดิยิ้มกว้างใช่ถ้าทางทันกับแป้งเนี่ยน่าจะสนิทกันหน้าดูเลยส่วนที่กองเขาก็ตั้งฉาย,ายาให้ทันเหมือนกันว่าเสือยิ้มยากเพราะว่าตอนที่พี่ีกองนะมันชอบทำขื่นตลอดเวลาเลยโอ้พี่แป้งพอเลยกินไปเลยพี่ไม่ต้องพูดเยอะ เออนี่แล้วตัวพี่อีกล่งเม่บ้างอ่ะโอ้โหช่วงนี้งานชุกเลยพี่ส่วนเรื่องความรักพี่ก็เลิกกับเบนแล้วใช่ไหมครับพี่แต่ว่าพี่เลิกไปได้ไม่นานนะก็ไปคบกับคนใหม่ในค่ายเด็กกว่าต้องสี่ปีนะอุ้ยยี่ครูโยคะนี่ก็แซ่บเหมือนกันเนี่ยแต่ก็ดีแหละ ที่ฝันอยากกินเด็กมาตั้งนานแหละอ <c oughs> เออแต่ว่าวันหลังพี่ก็แวะมาสมาคมไปบ่อยสิพี่ผมกับทะเลเนี่ยก็แวะมาเรื่อยๆนะไม่ได้อ่ะสิช่วงเนี้ยพี่เปิดคลาสสอน acting เพิ่มหรือว่าแกจะมาช่วยพี่สอนหรอปะโอ้ยพี่ไม่เอาอะผมคืนสกิลไปหมดแล้วทุกวันเนี้ยผมมาแต่เขียนบทใช่ไหมมึงอย่ามาถ่อมตัวเอาจริงๆว่างไป ไม่มันลืมหมดแล้วทุกวันนี้เขียนหมดอย่างเดียวเลยเชื่อหรอเอ้าจริงใช่ป่ะทะเลอารมณ์ดีเชิญนะมึงอะก็เพลงมันพออะอย่ามาเห็นดีด้านได้แต่เจอพี่แป้งแล้ะไหนๆก็ไหนๆละ ลองใช้เวลากับพี่แป้งดูปะ่ะเผื่อเขาจะเป็นกุญแจนำทางมึงอ่ะ